ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับกับรถ Tiger D โฟร์ ดี นะครับผม รถเดิมๆนะครับ วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งนะครับ เป็นกล่องดันรางปลั๊กตรงรุ่นตัว v3 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบวิ่งให้ดูนะครับผม ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับผม ผมจะลองปิดกล่อง นะครับ ปิดกล่องแล้วลองวิ่งให้ดูว่าอัตราเร่ง ระหว่างปิดกล่องกับเปิดกล่องมันเป็นยังไงนะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกตัวให้ดูเลยนะครับว่ารถเดิมๆ ตอนนี้ผมปิดกล่องดันรางไว้นะครับ ผมจะให้ดูว่า ปิดกล่องดันรางจะวิ่งประมาณไหนนะครับผมนะครับ ดูรถเดิมไปก่อนวิ่งแบบไหนนะครับผม โอเคปะเดี๋ยวไปกันเลย เหยียบตัว สี่พัน นะครับ เกียร์ห้าครับ เหยียบกันยาวๆครับผม นี่คือรถเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้เปิดกล่องดันรางนะครับ นะครับวันนี้ผมเหยียบสุดคันเร่งนะครับโอเคนะครับผมหมดทางวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเปิดกล่องดันรางกันครับผม อ่าครับผมตอนนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะครับผมนะครับเปิดกล่อง เป็นโหมดสีแดงครับโหมดแรงสุดนะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่า มันจะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับตอนนี้เปิดกล่องดันรางแล้วป่ะเดี๋ยวไปลองกันเลย เปลี่ยนเกียร์สี่พันรอบเหมือนเดิมครับ เกียร์ห้าครับ โอเคครับหมดทางวิ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูภายนอกนะครับผมว่าภายนอกรถคันนี้เป็นแบบไหนนะครับ อ่ะครับผมภายนอกก็เป็นรถ Tiger D โฟร์ ดี นะครับผมล้อเดิมๆท่อเดิมๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าเกิดอ่าสนใจนะครับผมติดตั้งกล่องดันรางปลั๊กรุ่นติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ ห้า สี่ สาม แปด เก้านะครับผม มีทุกรุ่นเลยนะครับผมนะครับไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เปิดกล่องไว้นะครับผมนะครับไฟสีแดงติดนะครับผมนะไฟไม่มีโชว์นะครับ โอเคครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยหน่อยนะครับครับสวัสดีครับ